วันนี้มังกี้มีโปรโมชั่นดีๆพิเศษนะครับ แคมเปญดอกเบี้ย หนึ่งจุดสี่เก้า ให้ทุกท่านแล้วครับ
ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาท ที่เราก็สามารถทำให้ได้ครับ
บอสครับ รถของเราที่ร่วมรายการในแคมเปญนี้มีรถอะไรบ้างครับผม
ตอนนี้ถ้าเป็นแคมเปญนี้นะครับ ก็จะมีเป็น Hilux Revo สองจุดห้า อี นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าใครกำลังมองหาอยู่ ต้องรีบจับจองกันแล้วนะครับ เพราะรถเราเหลือน้อยแล้ว
คันนี้ Toyota Revo สองจุดห้า อี Prerunner Gear Auto ปี สิบแปด
พร้อมกับฟังก์ชันมากมายภายในครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้ ระบบการปรับโหมดการขับขี่ หรือว่าจะเป็นบลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อรับสายวางสายโทรศัพท์ได้
รถของเราทุกคันกล้าการันตีเลขไมล์แท้ออกในสัญญาซื้อขาย ไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วม ถ้าตรวจพบเจอยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน และแถมเงินให้ค่าเสียเวลาอีก ห้าหมื่น บาท
ต้องรีบแล้วหรอครับสำหรับใครที่ต้องการจะออกรถ Toyota Revo ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะทางเรามีแคมเปญนี้ให้เพียงแค่ สอง อาทิตย์เท่านั้น และอย่าลืมนะครับ ถ้าสนใจรถยนต์มือสองคุณภาพมาตรฐาน คิดถึงเรา มังกี้